สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ วันสุดท้ายของการเรียนแล้วเนาะของ วันสุดท้ายของการเรียนอาทิตย์นี้นะจ๊ะเด็กๆ อืม วิชาแรกคือวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมเนาะวันนี้คุณครูก็ยังอยู่ในเรื่องของ การผสมคำสระอัวสระอัวคือสระเสียงเสียงยาวใช่ไหมจ๊ะใช่เนาะเรียนแล้วน่าจำได้เนาะ วันนี้คุณครูกุ้งเนี่ยจะพาเด็กๆเนี่ยไปผสมไปฝึกสะกดคำ ที่มีวรรณยุกต์เหมือนเดิมนะ มาดูซิว่าคำที่ผสมด้วยสระอัวและมีวรรณยุกต์อยู่ข้างบนเนี่ยคือคำอะไรบ้าง พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ไปกันเลยจ้าวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง การอ่านแจกลูกสะกดคำ สระอัว ที่มีวรรณยุกต์ คำที่ผสมด้วยสระอัวแบบไม่มีตัวสะกด สระอัวคือสระเสียงยาวจะเกิดจากตัวไม้หันอากาศนะตรงนี้เรียกตัวไม้หันอากาศอยู่บนพยัญชนะต้นและมีตัววอแหวน อยู่หลังพยัญชนะต้นเด็กๆจำจำได้นะ การอ่านแจกลูกสะกดคำสระอัวกันเถอะจ้าเด็กๆคำว่ารั้วสะกดว่า รออัวรัวไม่โทรั้วสะกดตามจ้า คำว่ารั่วสะกดว่า รออัวรัวไม่เอกรั่ว คำว่าถั่วสะกดว่า ถออัวถัวไม่เอกถั่ว คำว่าตั๋วสะกดว่า ตออัวตัวไม้จัตวาตั๋ว คำว่าคั่วสะกดว่า ขออัวขัวไม่โทคั่ว คำว่าทั่วสะกดว่า ทออัวทัวไม่เอกทั่ว คำว่าชั่วสะกดว่า ชออัวชัวไม่เอกชั่ว ต่อไปเป็นการฝึกผสมคำสระอัวแบบสองพยางค์นะคะเด็กๆเรามาเรียนรู้คำใหม่และคำสองคำสองพยางค์ที่จะมีความหมายนะคะลืมหรือยังรูปนี้รูปอะไร รูปหัวใจเนาะมีสามดวงเอาเรามาสะกดคำว่าหัวใจพร้อมคุณครูกันดีกว่า หัวใจ สะกดว่า หออัวหัว จอไอใจ หัวใจ รูปนี้คือรูปใบบัวนะคำว่าใบบัวเนี่ยเราเคย สะกดแล้วนะซึ่งตอนนั้นเราเรียนเรื่องสระไอไม้ม้วนเอาเรามาสะกดอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะ บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ดูรูปนี้นะเด็กเอ่อดูเอ่อลักษณะนะ รูปร่างนะคุณครูก็เลยให้คำว่าลำตัวมานะคะลำตัวเอาเรามาสะกดลำตัวตามคุณครู ลออำลำ ตออัวตัว ลำตัว ดูรูปนี้โอ้ดูรูปผู้ชายนะท่าทางจะเป็นระดับผู้บริหารนะดูมีหูดูมีเงินเยอะแยะเลยอ่ะอันนั้นคุณครูก็เลยให้คำว่า เจ้าสัวมาเพราะเจ้าสัวเนี่ยมันมีคำว่าสัวเนี่ย คือคำที่ผสมด้วยสระอัวเอาเรามาสะกดคำว่าเจ้าสัว ตามคุณครูนะจอเอาเจ้าไม่โทเจ้า สออัวสัว เจ้าสัว ดูรูปคุณครูมีลูกศรสีเหลือง ชี้ไปตรงบนหัวขัวของวัวเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะโค้งๆเนี่ยยาวๆเรียกว่าเขาใช่ไหมลูกอ่าใช่เขาดังนั้นคุณครูก็เลยให้คำว่าเขาวัวมาเราเรามาอ่านตามคุณครูกันเลยดีกว่า ขอเอาเขา วัวอัววัว เขาวัว ดูรูปนี้นะรูปอะไรตรงนี้อยู่หน้าบ้านเขาเรียกว่าอะไรลูกเอาไว้กั้นบ้านเรา อ่ะรั้วบ้านอ้าวคุณครูก็เลยให้คำรั้วบ้านมาก็ว่าคำรั้วคำว่ารั้วเนี่ยมีคำ มีสระอัวผสมอยู่อ้าวมาสะกดตามคุณครูกัน รออัวรัวไม่โทรั้ว บออานอบานไม่โทบ้าน รั้วบ้าน ดูรูปภาพตุ่มโอ้ยทำไมมันมีน้ำไหลออกมาจากตุ่ม แปลว่าตุ่มเป็นอะไรลูก อ๋อ ตุ่มรั่วนะ ตุ่มรั่ว คุณครูก็เลย ให้หนูมาสะกดคำว่าตุ่มรั่วกัน เพราะว่าคำว่ารั่วเนี่ยมีสระอัวผสมอยู่ อ้าว ตออุมอตุมไม่เอกตุ่ม รออัวรัวไม่เอกรั่ว ตุ่มรั่ว อันนี้รูปอะไรรู้จักเปล่า ถั่ว ถั่วสีอะไรลูก สีแดงเออถั่วแดง อ่ะคุณครูก็เลยให้คำว่าถั่วแดงมา อ่ะ สะกดตามคุณครู ทออัวถั่วไม่เอกถั่ว ดอแองอแดง ถั่วแดง เอาใครเคยไปดูหนังกับคุณพ่อคุณแม่หรือกับผู้ปกครองบ้างลูก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก ตั๋วหนังอ่ะใช่ตั๋วหนังอ่ะเรามาสะกดคำว่าตั๋วหนังกันนะ ตออัวตัวไม้จัตวาตั๋ว หอนออะงอหนัง ตั๋วหนัง รูปนี้คือรูปอุปกรณ์นะ อุปกรณ์ของเออพวกไฟฟ้า ตรงนี้เขาเรียกว่า ขั้วไฟ อันนี้ยาวๆ อันนี้เรียกว่าสายไฟ ตรงนี้คือ ปลั๊กไฟ คุณครูก็เลยให้หนูเนี่ยมารู้จักคำว่าขั้วไฟนะคะ เอาเรามาสะกด คำว่าขั้วไฟตามคุณครูนะ ขออัวขัวไม้โทขั้ว ฟอไอไฟ ขั้วไฟ เห็นรูปไหม อันนี้คือเอ่อรูปแผนที่โลกนะคะ แผนที่โลก แล้วก็มีเม็ดสีแดงๆเนี่ย ตุ่มสีแดงๆก็คือการระบาดของเอ่อโรคโควิด สิบเก้า อันนี้คือสัญลักษณ์เนาะของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยเต็มทั่วโลกไปหมดเลยนะ ทั้งโลกเนี่ยเจอแต่โรคระบาดโควิดในช่วงนี้เนาะ คุณครูก็เลยให้เด็กๆเนี่ยมาเรียนรู้สะกดคำว่า คำว่าทั่วโลกกันนะ เรามาสะกดกันดีกว่า ทออัวทัวไม่เอกทั่ว ลอโอกอโลก ทั่วโลก การบ้านเหมือนเดิมนะ คัดคำสระอัวที่มีวรรณยุกต์ก่อนที่เราจะ มาคัดคำเรามาฝึกอ่านสะกดคำอีกหนึ่งรอบตามคุณครูนะจ๊ะ รออัวรัวไม่โทรัว รออัวรัวไม่เอกรั่ว ถออัวถั่วไม่เอกถั่ว ทออัวทัวไม่เอกทั่ว ชออัวชัวไม่เอกชั่ว ขออัวขัวไม่โทคั่ว ตออัวตัว ไม้จัตวาตั๋ว หออัวหัว จอไอใจ หัวใจ บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ลออำลำ ตออัวตัว ลำตัว ขอเอาเขา วออัววัว เขาวัว จอเอาเจ้าไม่โทเจ้า สออัวสัว เจ้าสัว รออัวรัวไม่โทรั้ว บออานอบานไม่โทบ้าน รั้วบ้าน ทออัวถั่วไม่เอกถั่ว ดอแองอแดง ถั่วแดง ตออุมอตุมไม่เอกตุ่ม รออัวรัวไม่เอกรั่ว ตุ่มรั่ว ขออัวขัวไม่โทคั่ว ฟอไอไฟ คั่วไฟ ทออัวถั่วไม่เอกทั่ว รอโอกอโลก ทั่วโลก ต่ออัวตั๋วไม้จัตวาตั๋ว หอนออะงอหนัง ตั๋วหนัง อ้าวเด็กๆสะกดคำตามคุณครูเสร็จแล้วไอเด็กก็ลงมือทำเลย แต่อีกอย่างนึงนะ สาม เออ สอง เออ สามบรรทัดนี้ จะเป็นการผสมสองพยางค์ ดังนั้นเด็กๆจะต้องใช้ สีแดง สีอะไรก็ได้เนาะ ขีดตรงคำที่ผสมด้วยสระอัวทุกคำเลยนะ คำที่ผสมสระอัวแต่ละคำเนี่ยคือคำไหน ขีดเส้นให้ชัดเจนนะจ๊ะ จากนั้นก็อัดคลิปการอ่านส่งคุณครูนะคะลูก อ้าว อย่าลืมนะขีดเส้นใต้ตัวที่สะกดคำสระอัวนะ ถ้าใครไม่ขีดเส้นแปลว่าไม่ได้ฟังคลิปการอ่านที่ครูส่งให้อ่างานนี้ส่งไม่เกินวันอาทิตย์นะ หรือใครจะส่งวันจันทร์ก็ได้ เฮ้ย ขอโทษที หรือใครจะส่งวันนี้ก็ได้นะ บ๊ายบาย เดี๋ยววันจันทร์เจอกันจ้า สวัสดีค่ะ